ให้ใกล้เคียงที่เกิดเหตุเอ้ยมันลามไปตรงนู้นอีกนี่หว่า มันลามเข้าไปข้างในอีกเหรอ ถ้าท่านอยู่ใกล้เคียงบริเวณที่เกิดเหตุนะครับจะเห็นกลุ่มควันสีดำนะครับขนาดใหญ่ซึ่งเมื่อกี้แอดได้ขี่ขับรถผ่านมาก็ ท้องฟ้าก็มืดก็สามารถยังมองเห็น กลุ่มควันขนาดใหญ่นะครับ ปุ้ยเอียนั้นโดมอีกโดมหนึ่งป่ะ แสดงว่าน้ำหมด เปิดมาก่อน โอ้ยมันปิดน้ำ ไม่ไหลเลย มันลามเข้าข้างในว่ะเป้ ข้างในกองนึงแม่งลามเข้าไป มันลามเข้าไปข้างในอ่ะลามเข้าไปข้างในเรื่อยๆอ่ะ อันนี้เห็นนะครับ ก็คือจะเป็นกองวัสดุเหล็กอย่างนี้นะครับเป็นโรงงานรีไซเคิลซึ่งรับ เป็นจำพวกพลาสติกนะครับเป็นพวก พลาสติกมารีไซเคิลนะครับมาอัดตัดเป็นเม็ดนะครับ แถววัดช้างปากการนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเขต ของเขตติดต่อระหว่างคลองตะเคียนกับ ปากการนะครับ ตอนนี้เจ้าที่ ของบรรเทาภัยเสียก็เข้าไปหนึ่งหัวนะครับ แสงเพลิงก็ ยังลุกขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจาก เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับเนื่องจากเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ที่เกิดเหตุยังไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับยังไม่สามารถตรวจสอบได้เนื่องจากแอดอยู่คนละฝั่งกับ บรรเทา ของท้องที่นะครับบรรเทา ของอบต.ซึ่ง ที่ทางเจ้าที่หรือแอดเข้ามาไลฟ์สดคืออยู่อีก ฝั่งหนึ่งนะครับเข้าอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ลากสายเข้ามาประมาณ4เส้นนะครับลากสายเข้ามาประมาณ4เส้นจากริมถนนเพื่อเข้ามาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ไอ้ที่ได้ยินเสียงปุกปุกอยู่เป็นระยะคือพลาสติกระเบิดนะครับเป็นเม็ดพลาสติกระเบิด แต่ก็ไม่ได้มีความรุนแรงนะครับ อะไร โอ้ยอัดแถบซ้ายก่อนได้ไหม แถบขวามันไหม้ไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เอาน้ำพรมไปก่อนได้ไหม เอาน้ำพรมไปก่อนได้ไหมมันได้ไม่ต้องเข้ามาอีกกองนี้อีกอะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมบรรเทาภัยเอเชียด้วยนะครับซึ่งณขณะนี้ เจ้าที่บรรเทาภัยเอเชียแล้วก็ เจ้าที่ป้องกัน ในท้องที่ปากการ เกาะเรียนคลองตะเคียนส่วนพริก นะครับอยู่ระหว่างสนับสนุน ที่เกิดเหตุซึ่งอยู่คนละฝั่งกับทีม บรรเทาภัยเอเชียนะครับ ขอแจ้งไว้ก่อนว่าบรรเทาภัยเอเชียได้เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นรั้วติดกันนะครับแต่ก็ไม่สามารถ เอา เราไม่สามารถเข้ามาได้นะครับเนื่องจากตามเจ้าของบ้านไม่เจอว่าจะให้มาเปิดประตูให้หน่อยเราก็ลากสายเข้ามา4 เส้น สังเกตนะตอนนี้ยังเอาไม่อยู่นะยังเอาไม่อยู่นะครับ